ชุมชนบางบัวร่วมใจพัฒนา หรือชุมชนเชิงสะพานไม้ 2 เป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ในบริเวณริมคลองบางบัว แขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร ซึ่งมีอายุมากกว่า 100 ปี ในช่วงแรกนั้นชุมชนแห่งนี้เป็นเพียงพื้นที่ทุ่งนาที่ยังไม่ได้มีการปลูกสร้างบ้านเรือนมาก่อน จนกระทั่งมีการตัดแบ่งคลองเพื่อให้เกิดการสัญจรและขนส่งทางเรือ ส่งผลให้มีการซื้อขายที่ดินในบริเวณดังกล่าว จึงเริ่มมีผู้คนเข้ามาสร้างที่อยู่อาศัย โดยมีบ้านหลังแรกตั้งอยู่บริเวณหลังโครงการบ้านมั่นคงในปัจจุบัน ก่อนจะมีการสร้างบ้านเรือนเพิ่มขึ้นในเวลาต่อมา
หลังจากนั้นชุมชนเชิงสะพานไม้ได้มีการแบ่งเขตของชุมชนออกเป็นสองส่วน ได้แก่ ชุมชนเชิงสะพานไม้ 1 และชุมชนเชิงสะพานไม้ 2 ชุมชนเชิงสะพานไม้ 2 เผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงมากมาย ปัจจุบันชาวบ้านหันมาสัญจรทางบกแทนการใช้เรือ เปลี่ยนจากอาชีพหลักจากการทำเกษตรกรรมเป็นการทำอาชีพค้าขาย
นอกจากนี้ความเป็นอยู่ของชาวบ้านในปัจจุบันต้องเจอกับปัญหาในชุมชนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทางเดินคับแคบ ปัญหาน้ำเน่าที่ส่งกลิ่นเหม็น ปัญหาขยะที่มีอยู่ทุกที่แม้กระทั่งในคลอง อีกทั้งในบริเวณคลองบางบัวก็ยังประสบปัญหากับน้ำท่วมอีกด้วย
ก่อนที่จะสร้างบ้านเนี้ย มันเป็นบ้านไม้ มันท่วมเข้าไปในบ้านอยู่ไม่ได้
ชุมชนเชิงสะพานไม้ 2 ยังประสบปัญหาความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงทรัพยากร
บางครั้งมันเข้ามามันก็ไม่มาไม่ถึงที่เราไง
อืมใช่
คือพวกเราอยู่ข้างในลึกใช่ไหมพวกข้างหน้าก็ได้ไป แล้วคนที่อยู่เนี้ยมันก็ไม่ได้ มันไม่ทั่วถึง